Don't shoot, don't shoot, don't shoot. At least one Josh. You. Oh, I got shot. I got shot from the building. Okay, wait, wait.
อืม
You order it.
สนุกไหม
ก็ได้เรื่อยๆนะ
Hey,
แต่ต้องวิ่งโถมอะมัน
Sergeant,
ต้องวิ่งโถมอะ
Sergeant, my feet up. Behind you.
ลองดูตายห่า
I'm down behind.
ตายห่าไปแล้ว
Oh my god. Thank you, thank you, Sergeant. Thank you ครับ
เออต้องมีโถ
ทำแต่ดี
เขาอยู่ในตึกอะเขาแคมป์ว่ะ
Yeah. Yeah, so
นั่นน่ะสิ
yeah.
ตัดก็ดีอีกไหม
Only use smoke
เออแถวบีว่ะโอ้เฮีย
I smoke, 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 smoke.
เอ้ยยิงจริงได้วะไอคนที่ชื่อจริงนี่ก็อยู่ในตี้
โดนดิ
Oh my god.
ซิการ์เรต
A lot in the building, in the building.
เฮียกูว่ากูโดนไปกี่ว่ะ
เฮ้ย
We all dead.
ตั้งยิงได้มา
มึงไปเล่นไหนเดี๋ยวพี่รอดูพี่รอดูมาตี
<laughs> จริง นี่
One more, one more, Josh. One more, one more, one more.
เฮ้ยได้วะ ได้ วะ
Behind you, behind you, Josh.
เออ ถ้าดูปืนจะเป็นอันติแม็กร้อยใช่ไหม
ได้วะได้วะได้วะ เออใช่ใช่
Hey, พี่อเล็ก I wanna see
Very good
some guy in our
Oh, help me, bro.
ได้เฉย เอาได้กะ
Go, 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 go,
แค่เขาเอาเนี่ย
go, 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 go.
เนี่ยอยู่บ้างอยู่ข้างตลิ่ง
หาอยู่
เฮ้ยตรงที่แตกไปอ่ะเออนั่นแหละแถวหน้าน่าจะเป็นรถไฟรถไฟ
Fucking hell.
ไปเล่นคิดมาเล่นปืนอะไรลั่นช้าทุกอย่างเลยวะตั๊ก
<laughs>
เล่นปืนที่อะไรไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
อยากจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ทีแรกมันลั่นเร็วไอ้เหี้ยนี่ปะขอดนี้ปะเนี่ยน่าจะเป็นขอดเนี้ยว่าน่าจะล่วงแล้วเลยเจียงทรง
ตรงนี้โผล่ไหนวะเนี่ย
เฮียหมอวิ่งเร็ว
เอตายหนึ่ง
Medic.
อ่ะ
Ah,
นี่น่าตัวกับพี่
เฮ้ย
Mr.
เออไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ยิงหัวไม่โดนเร็วเนี้ยยัดตัวก็จบจบไป
Kill.
ได้ยัดตัวดีกว่า
เอเคแม่งจบจบไหมล่ะ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ฆ่าใครไม่ได้เลย
โอ้สไนวะ
คือฆ่าใครได้ยังวะเนี่ย โอ้โหตาย เฮ้ยเข้าไปดีแล้วตั๊ก
ดีแล้วเหรอมาจังวะ
เอออยู่สะพานอยู่สะพานอยู่สะพาน โอ้โห เยอะ เยอะมากเยอะมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ
อืม
นี่ไงหน้ากูเนี่ยไอ้ตัด
โอ้โห
หน้ากูเนี่ย
Oh my god.
ไม่โดนเลยว่ะตั๊กวันเนี้ย
อืม
PP 9 PP 19
ตายหมดเลย
แอสซิสทั้งนั้นเลยสักสองตัวไอ้หลังเข้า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 
เข้าวะ โอเค
โอ้โหที่ support ไม่จีรังเลยว่ะ เยอะเกิน เล่นกันเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยอะไร
ต้องรื้อรั้วออกว่ะ ตักอีกทีสิ
Oh, I would kill if I didn't have that. Thank you.
มาไงวะเนี่ยรู้ปะ
ไปไหมสไนไอคอสไนไม่มีใครสไนโผล่มาเลยว่ะ
เดี๋ยว
สไนฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ ไม่รู้เธออยู่ตรงใด บอกฉันด้วย
<laughs>
น่าจะมี เป็น ฉีดเค้ก ก็ไม่ได้รัวๆนะแต่ก็ได้ไว้เอ้ยไอ้เหี้ยแบบกระสุนแบบพอยิงไปปุ๊บแล้วก็ชวบออกมาถึงจะได้คิวไอ้เหี้ยที่ทำกระสุนไม่
อ๋อ
มันจะเป็นจุด
นี่เอง
เฮ้ย
เย้ได้แต้มรัวๆปุ๊บ เย้พัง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 เย้
ไม่มีละไม่มีอนุสาวรีย์แล้วเนี่ย
โลเลยครับโลเลย
ไป
คุณไม่ได้หรอก
โอเคตึกวินาศแล้ว ไม่ใช่ตึกวินาศ สะพาน โลก
เปล่า
Behind.
ไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยเขาไม่หิวก็มาบอกให้เขาอยู่ได้หิวไอ้เหี้ย
อืม <laughs> หมอเถื่อนตัวจริงเหรอ
เออ อ่า โหล่ะ
อืมมันไม่น่าได้นะพี่
ไอ้เหี้ยเป็นไงช่างคิดนะ ดูผมยังมองไม่ค่อยเห็นเลย
Oh yeah.
ไอ้สัตว์ ขาหักไหมล่ะ
สวย
ไม่มีฮอได้เปล่าผม
โอ้ยเฮียเลง RPG ดีนะแม่ง <laughs> เกือบไปแล้วแต่สวยไปประชดอ่ะ อืมโคตรลงทุน
แล้วจีอ่ะจีนี้ยังโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นสไนตรงไหนได้บ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
เอเหรอ เอฝั่งเมื่อกี้น่าจะได้
อาจจะ
Oh no!
<coughs>
เอ้าจบเฉย
อ้าว
สัตว์กูกำลังเล่นสไนชิวๆเลย
อะไรวะ
พี่กำลังเล่นสไนชิวๆเลยว่าได้เยอะเหมือนกันว่ะ
กำลังตึงๆเลย
พี่กำลังได้สไนชิวๆเลย
คือพี่ต้องดูดิจากตึกเนี่ยคือมันไม่มีเนินขึ้นไปเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ
เออมันไม่มีแบบทางเอียงๆแบบให้แบบรถถังสามารถไต่ขึ้นไปได้
ใช่มันไม่มีเลยแต่ไอ้นั่นมันขึ้นไปได้ยังไงวะ
หรือว่าตึกมันพังตึกป่ะพังตึกแล้วมันก็จะเหลือตอตึกอ่ะ
เออวะ
เป็นไปได้ไหม
นึกว่าเป็นไปได้แต่เป็นขั้นๆนะแบบชั้นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็พังสองแล้วก็พังสาม
เออ ใช่
มันก็จะเป็นขั้นบันได
ใช่ใช่ใช่นี่ เออเนี่ยกูนึกออกนี่แหละกูนึกออกเข้านี้แหละไอ้สัตว์ เพราะว่ามันเป็นตึกยาวใช่ไหมล่ะก็ค่อยๆพังไปทีละชั้น
ใช่ เออใช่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  ทฤษฎีอันนี้อาจเป็นไปได้
ดูมัน เออไหนมีด่านตึกอีกไหมด่านอะไรวะ
โอ้โหสาหารวะ
โอ้ ไปเลิกเล่น
ไป let's go